ดี ไอ วาย หัวเจียไฟแช็กทำยังไงไปดูกันในคลิปเลยครับ ผมเข้ามาดู ก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เนื่องจากช่องผมเป็นช่องใหม่ อยากจะ ให้มันเออเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขามีคนติดตามมีอะไรพวกเนี้ยเพื่อจะช่วยกันกระจายความรู้กระจายไอเดียใหม่ๆกระจายการแก้ปัญหากระจายทุกสิ่งทุกอย่างครับตามชื่อช่องเลย Likeสาระไม่ใช่ว่าไร้ไร้ประโยชน์ไร้ค่านะครับ ไร้ก็คือไร้ชอบครับชอบสาระ ทั้งงานซ่อมบำรุงมอเตอร์ไซค์เครื่องไฟฟ้าสว่านหินเจียอุปกรณ์ก่อสร้างสารพัดทุกอย่างครับ งานฝ้าปูนก่อฉาบสารพัดเกี่ยวกับบ้านนะครับที่ไม่ถนัดอย่างเดียวคือไฟฟ้าภายในบ้าน เพราะผมไม่เคยชอบไฟฟ้าแต่ผมก็ทำได้แต่ว่าผมไม่เคยทำงานพวกเดินสายไฟอะไรพวกนี้ผมไม่เคยไง แต่ถ้าเกิดเป็นพวกงาน ดี ไอ วาย งานซ่อมมอเตอร์ไซค์ เกี่ยวกับเครื่องอะไรที่มันมีล้ออะไรพวกเนี้ยผมถนัดอุปกรณ์ก่อสร้างเครื่องใช้ไฟฟ้าสว่านหินเจียตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวีสารพัด หรือมันจะเป็นพวกงานบิว ดี ไอ วาย เกี่ยวกับบ้านอะไรพวกเนี้ยถามผมได้ครับคอมเมนต์มาถามได้ครับ ทักมาถามก็ได้ครับ จะติดต่อถามหาเออถามมาคุยมาอะไรกันใน Facebook ก็ได้ครับก็คอมเมนต์กันไว้ มาเข้าเรื่องอีกรอบหนึ่งเพราะผมรู้สึกว่าผมจะแพร่มเยอะไปสองรอบแหละ แล้วแรกเลยคือเราก็ต้องหาไฟแช็กมาครับที่เราจะเอาคือเราจะเอาตรงนี้โม่มันนี่นี่นี่ นี่ โม่ตัวนี้ แล้วก็แง้มมันมาเลยครับนี่ พอมาจัดการครับเอาไอ้ปีกข้างเนี่ยมันออก ออกง่ายครับปีกข้างเนี่ย เนี่ยหลุดแล้ว เนี่ย แล้วเราก็ พอได้เราได้ตัวนี้มาใช่ไหม เนี่ยเห็นป่ะ ตรงนี้ครับ แล้วก็อันดับที่สองก็เราก็ไปตัดนี่มาครับตัดลวดเนี่ย ตามความยาวที่เราชอบนะครับพื้นที่มันเข้ายากหรือว่าซอกซอยมันไม่ค่อยเอื้อมหน่วยแล้วก็ใช้ยาวๆหน่อย อันนี้เราเลือกความยาวจะใช้ทั้งเส้นเลยก็ได้เนี่ยเจียมันยาวๆไปเลยนี่แย่ไปเลยอย่างนี้นี่ เนี่ยแย่ไปเลยอย่างนี้นี่นี่ ประมาณนี้ประมาณฟุตหนึ่งได้ครับสามสิบเซน อืมสามสิบเซนจริงด้วย เนี่ย แล้วก็ตามมาแต่ผมตัดมาแล้วล่ะ อ๋อลืมให้ดูหน้าตา เนี่ยที่ผมใช้มาตะกี้เนี่ย มองเห็นว่าไม่เห็น ไม่เป็นไรครับกล้องไม่ชัดครับโทรศัพท์มันไม่ได้โทรศัพท์แพงครับโทรศัพท์มันของถูก มือสองคือสี่ห้าร้อย เพราะผมใช้ของดีไม่ได้ครับงานทำงานเกี่ยวของเลอะของที่มัน ตามเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ซ่อมมอเตอร์ไซค์ คุกคีๆกับรถนี่ไม่ใหม่ครับจอแตกกระจายครับ ไอ้ อาร์ เอส ผมนี่ใช้ได้สามวันเองเปลี่ยนจอไปสี่รอบในเดือนเดียวเนี่ย ผมเลยกองแม่ไปนั่นแหละมันใช้ไอ้เนี่ย Oppo เอ สามเจ็ด เนี่ย มันทนดีครับถึกดีหน้าจอมันถึกดีผมชอบแม้ความมันจะช้ามันจะอะไรแต่ว่ามันทนดีครับมันไม่ต้องเปลืองเงินเราไปซ่อมลุงมันบ่อย หน้าตาก็จะประมาณนี้ผมใช้ประมาณนี้ แหม คม หลังจากที่ผมได้ทำการประกอบเสร็จแล้วครับนี่อันใหม่จะใช้แบบสองโม่เลย เพิ่มขนาดหน้าหน้าตัดหน้ากว้างอันนี้อัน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 นี้อันแรกอันนี้อันใหม่เอามาลองดูอันนี้ฝาว่ามันจะเฟี้ยวไหมจะใช้งานได้จริงเปล่าจะทนไหมจะถึกไหมจะกินดีไหม ด้วยการเดี๋ยวผมจะเจียแผ่นแผ่นปีเนียมแผ่นนี้ เดี๋ยวผมประกอบใส่ใส่สว่านแป๊บนึง อ่ะได้ทำการประกอบใส่สว่านเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูกัน มาลองกันเลยว่ามันจะเฟี้ยวไหม ใช้งานดีครับ เป็นไง ดูกินผงเหล็กกระจุยกระจายเลยไอ้ผงปีเนียมมา ถ้าใครชอบก็ไปทำตามได้ครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อหัวคาบายสองสองร้อยบาท ร้อยบาทอันถูกๆก็ร้อยบาทตามตลาดนัดสองร้อยบาทก็ดีหน่อยหัวคาบาย นี่ครับไปเช็คดอกเก่านี่แหละ เพราะไอโม่ไปเช็คเนี่ยคุณสมบัติมันสามารถเจาะขวดแก้วได้นะครับอ่าก็ใครใครรู้วิธีทำอ่ะ ครับฝากไปด้วยครับถ้าเกิดชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับไปละ